ไมค์ pre ที่ให้อัตราขยายสูง ใช้งานได้ตั้งแต่ไมค์คอนเดนเซอร์ ไมค์ dynamic ไปจนถึงไมค์ ribbon
Black Lion Audio B12A Quad ครับ สวัสดีครับผมก๊อตกิมเลงครับ
สวัสดีครับผมล็อบบี้กิมเล้งครับ
คุณล็อบบี้ครับวันนี้เราอยู่กับสินค้ารุ่นใหม่จาก Black Lion อีกแล้ว
รุ่นใหม่ เพิ่งมาสดสดสดร้อนๆเลย
สดๆร้อนๆจริงๆมีหลายตัวแต่ว่าวันนี้จะที่ยกตัวนี้มาก่อนเพราะว่าความพิเศษของเขาคือ
อ่า ครับ
สามารถใช้กับไมค์ ribbon ได้ด้วยนะครับก็จะเป็น
ใช่
pre ไมค์ที่มี character คล้ายๆ API
เรียกว่าโคลนมาเลยโคลนมาเลยครับ
312 ใช่ใช่ครับ
ก็คือตัวเนี้ยจะให้อัตราขยายสูง และก็ภาค Input ของเขาเนี่ยออกแบบมาเพื่อรองรับไมค์ที่มี impedance สูงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปใช้กับไมค์ ribbon boost gain มาเนี่ยเขาเรียกว่าสัญญาณรบกวนต่ำ
มี low noise ที่ต่ำ
ใช่ครับ
นะครับ ตัวนี้จะเป็น Black Lion Audio B12A
ครับ
Quad แบบ Quad คือ
สี่ channel
มัน ใช่4 Channel จริงๆ เรามี1 Channel ที่เป็น rack เล็กด้วย แต่ว่าในวันนี้ Black Lion ได้ออกตัว4 Channel มา
ครับผม
ก็เป็นขนาด rack 1U
วงจรเสียงเหมือนกันไหมครับกับตัวหนึ่ง channel
จริงๆ ถูกพัฒนามาให้มี headroom ที่สูงขึ้น แล้วก็ noise ที่ต่ำลง
อืม
ตัวนี้ก็ใช้ Transformer Cinemax ทั้ง Input และ
ครับ
Output เลย จริงๆ ก็คล้ายๆกันแต่พัฒนาให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิม
ครับผม ก็เหมือนกับเป็นการออกแบบมาให้อยู่ใน
นะครับ
rack อยู่ในสตูดิโอแบบระดับมืออาชีพเลยครับ
ถูกต้อง ใช่ครับใครที่แบบว่าอยากมี pre ไมค์หรือไมค์ pre ที่มี Channel เยอะขึ้นก็แนะนำตัวนี้ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจับตามอง
ครับผม
ก็เดี๋ยวดูหน้าตาหน่อยไหมครับ
ได้ครับดูว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างด้านหน้าก่อนเลย
หน้าตาก็จะ ด้านหน้าเนี่ยจะมี ปุ่ม knob ทั้งหลายนะครับของ
ครับ gain ก่อนเลยเข้ามา gain ก่อนเลย
knob gain นะครับ knob gain เป็นแบบฟรีไหม
ใช่แบบฟรีใช่
เป็นแบบฟรีนะครับ free volume ก็สามารถปรับได้ปรับเลือกค่าได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์
Hi-Z ก็ใช้งานกับเครื่องดนตรีที่เป็น
Hi-Z
unbalance
ที่สำคัญมี VU บอกสถานะ
ใช่
gain ด้วยนะครับ
บอกระดับตัวนี้จะเป็น Analog VU ทำงานเหมือนเป็นเข็มแต่ว่าอันนี้จะเป็น LED แทน
ครับถัดมามีอะไรอีกมี Phantom Power
ครับมาตรฐาน
นะครับแล้วก็มี Pad ม
อืมี
Polarity กับ Phase นะครับแล้วก็มี
ครับผม
Gain Output ด้วย
ครับ
อันนี้ก็ให้มาทั้งหมด 4 เหมือนกัน ก็ประมาณนี้หน้าตารูปร่าง
ก็คือแตกต่างกันแค่2 Channel แรกก็มี DI Hi-Z แล้วก็
Hi-Z in
Channel ที่ 2 ก็เป็น Mic Gain ปกติ
ใช่นะครับ
ครับ เอาครับดูด้านหลังกันเลยครับ
เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนด้านบนก็จะเป็นโลโก้
ครับ
Black Lion สวยงามนะถ้าแบบ
อ่า อันนี้ช่องระบายอากาศเลยครับเนี่ย
เป็นช่องระบายอากาศ
อ๋อครับผมครับ
เอาไว้แบบว่ากันความร้อน
ให้มันระบายออกครับ
บางทีแบบใช้งานนานๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างดีมาดูที่ด้านหลังด้านหลังจะมี การเชื่อมต่อแบบ XLR ด้วยแล้วก็แบบ
ครับ
Line In ที่เป็น TRS ด้วยอันนี้จะเป็น out
Output เนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น XLR หรือ TRS
ถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
ครับ
Black Lion เขา มีอะแดปเตอร์มาให้ จะไม่ได้ต่อเป็นแบบว่าเป็น AC และ
ครับ
ต่อเป็นแบบอะแดปเตอร์แยกกัน เพราะว่าป้องกันเรื่องเสียงรบกวนสัญญาณรบกวนอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับผม
ก็จะไม่มีภาค supply ในนี้ คุณโรบี้ครับทำไมอะแดปเตอร์ถึงต้องมี 5 pin ครับตัวนี้
มันแล้วแต่ตัวสเปคของอุปกรณ์
ครับผม
จริงๆถ้าเป็นภาคไฟฟ้าส่วนใหญ่เราจะเห็นว่ามันฝังอยู่ข้างในตัว rack ตัวไฟฟ้าเองเนี่ยกำลังไฟที่จะไปเลี้ยง
ครับ
transformer หรือว่าไปเลี้ยง op amp เนี่ยบางทีมันไม่เท่ากัน มันจะมีทั้งสาย ground
ครับ
แล้วก็มีขั้วบวกขั้วลบขั้วบวก
ครับ
18 โวลต์ลบ 18 โวลต์และมี
อ๋อ
ground แล้วก็มีบวก 9 โวลต์ด้วยอาจจะมีบวก
ครับ
9 โวลต์ลบ 9 โวลต์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสายมันเลยออกแบบมาให้เป็น
ครับ
7 pin เพื่อจะแยกแบบว่าอันนี้ขั้วนี้ไฟเท่าไหร่ขั้วนี้ไฟเท่าไหร่
อ่า
แล้วก็มีแยกทั้งตัวกระแส
ครับ อ่า
แล้วก็แรงดันด้วย ก็คือหัวเดียวเนี่ยบางทีเขาเอาไปใช้กับอุปกรณ์หลายอย่าง
อ่า
ซึ่ง แล้วแต่อุปกรณ์ว่าจะใช้ไฟกี่โวลต์ซึ่งตัว
อืม
supply เองก็ต้องดูสเปคว่ามันใช้กันได้หรือเปล่าบางทีคนละตัวกันก็อย่าเอามาผสมกัน
ครับ ประมาณนี้
เพราะถ้ากระแสไฟไม่เท่ากันเดี๋ยวมันอาจจะเสียหายได้ครับผมครับ
อ่าฮะโอเค
ตัวล่าสุดที่ออกมาของ Black Lion เนี่ยจะแยก supply ออกไปแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะสับสนได้ว่าตัวไหนเป็นของตัวไหนครับ
แล้วที่สำคัญเขามีหู rack มาให้ด้วยนะ
ครับ
สามารถติด rack ได้เลย
ครับ
ประมาณนี้
เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆดีกว่าคุณก๊อตซี่ครับ
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น pre ไมค์4 Channel นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็น pre ไมค์ที่มี Transformer แบบ Cinemax ทั้ง Input Output ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถทำ gain หรือการขยายความดังเนี่ยอยู่ที่ 70 เดซิเบล ซึ่งเพียงพอนะเพียงพอกับการใช้การอัดเสียงทั่วๆไปนะครับ
เพียงพอครับ
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาผลิตมาเพื่อสำหรับไมค์
ใช่
ribbon ด้วย ในเรื่องของ headroom ที่บางทีเราอัด gain เข้าไปเยอะ แล้วบางทีมันมี
ครับ
distortion หรือมี low noise เนี่ย ตัวนี้ก็ทำมาได้ค่อนข้างดี เรื่องที่ว่าเขาลดพวก low noise ออกนะครับ
ครับ
ก็คือไมค์ ribbon ก็จะไม่มีพวกเสียงสัญญาณรบกวนหรือเสียงสกปรกเข้าไป
เหมาะกับการอัดเครื่องดนตรีหรือว่าเสียงอะไรบ้างครับผม
จริงๆเหมาะกับการอัดร้องก็ได้นะครับ
ครับ
อัดกีตาร์ก็ได้ จริงๆได้ทุกเครื่องดนตรีเลยครับ อัดกลองก็ดีครับ
เพราะว่าถ้ากลองนี่อาจจะเหมาะสุดนะเพราะมันพุ่งมันมีความพุ่งมี
ใช่ มันพุ่งมันมีความพุ่งได้ attack นะครับ
ได้แท็กขึ้นมาเยอะเยอะพอสมควร
อยากลองเสียงแล้วคุณล็อบบี้
คุณจะตีกลองครับผม
ตีไม่เป็น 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 เดี๋
เราอัดร้องดีกว่าสไตล์เสียงเป็นยังไงบ้าง
ยววันไหนมือกลองเราว่างๆนะให้เขาตีผ่านตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปดู testing เบื้องต้นกันนะครับ ว่าโทนเสียงของ Black Lion Audio B12A Quad เนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ไปเลยครับ เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไป ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อดวงใจมีรักดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไป ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย
คุณโรบี้ครับเป็นยังไงบ้างครับจากที่
ครับ
test เสียงร้องของตัวเองมากับ pre ไมค์ตัวเนี้ยคุณรู้สึกว่ามันให้โทนประมาณไหน แล้วก็เหมาะกับการใช้งานแบบไหนบ้างครับ
ผมว่าโทนจะไปทางความคมชัด
อ่า
มี attack มีความคมชัดใช่
มี attack
ย่าน low ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยจนเกินไปมีความเป็นก้อน
อ่า ครับ
มีความนิ่ง มีความเป็นก้อน เรียกว่าแบบสามารถอัดได้ทุกเครื่องดนตรีจริงๆคุ้มค่า
อ่า low น้อย
low น้อยด้วยใช้กับไมค์ได้หลายรูปแบบด้วย
low น้อยด้วย จะใช้กับไมค์ ribbon นี่ก็ยิ่งดีนะ เพราะว่าเขาเคลมว่ามันมีเสียงที่สะอาด
ก็ถือว่าแบบนำไปใช้ในสตูดิโอใหญ่ ๆ ได้ ก็ไปใช้กับ
อืม
converter หรือว่าจะใช้ใน
ใช่
home studio เพื่อจะเอาไปต่อกับ interface ตัวที่เรามีอยู่เพื่อจะแบบเพิ่ม character ให้กับเสียงก็ได้เหมือนกันคุ้มค่าครับ
ก็ได้เหมือนกัน
ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
คุ้มค่า Black Lion Audio B12A Quad ราคาเพียง 62,500 บาทครับ เป็นไงครับคุณโรบี้พูดถึงโหความคุ้มค่ากับประสิทธิภาพที่ได้มาก็ถือว่าคุ้มนะครับ
คุ้มครับ คุ้มเพราะว่าได้มาถึง4
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของไมค์
channel
pre ที่น่าจับตา แล้วก็น่าเป็นเจ้าของนะครับ
ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Black Lion Audio B12A Quad นะครับ วันนี้ประมาณนี้เดี๋ยวสินค้าตัวหน้าเราจะมีตัวไหนมารีวิวก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับส่วนใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
ประมาณนี้ครับ
ก็สอบถามมาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้นะครับ แล้วใครที่อยากจะมาทดลองสินค้าก็มาได้ที่ Kimleng Audio บางนาของเรานะครับ
ครับ
ส่วนวันนี้เราสองคนผมก็แล้วก็คุณล็อบบี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ